สิบแปด วันแห่งปาฏิหาริย์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในระหว่างการเดินทางกลับจากสุรินทร์เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น จากการเรียนรู้ในการทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบูรพารามครั้งนี้ ทำให้เราเริ่มวิตกกังวลถึงวันที่จะทำพิธีที่วัดพระแก้ว เนื่องจากขณะนี้นางฟ้าได้แจ้งมาว่า จากการประสานงานเป็นการภายในนั้น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี ได้ทรงมอบให้ผู้แทนพระองค์เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีแล้ว การเตรียมพิธีการพุทธาภิเษกมีความคืบหน้าอย่างไร เหลือเวลาอีกเพียง สิบแปดถึงสิบเก้า วันเท่านั้น เซียนผู้มากด้วยพระบนคอสงสัยว่าเซียนตินี่น่าจะห้อยพระมากที่สุดในธนาคารละมั้ง รายงานว่าทีมงานที่มอบหมายไว้เดิมขอเวลาอีก สองสาม วัน คิดไปคิดมาว่าไม่อยากใช้เวลากับชีวิต ที่ต้องเฝ้ารอคอยแต่คำตอบสำหรับการทำงานที่ใหญ่ขนาดนี้ จึงถามทีมงานขณะกินข้าวที่ร้านโชคชัยว่า จะมีใครช่วยให้ไปพบท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ที่วัดบวรได้บ้างไหม จะได้กราบนิมนต์ท่านโดยตรงเลย บางทีอาจมีโชคจริงๆ บังเอิญก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเลขาจ๋ามาบอกว่าชัยสิทธิ์อยากเข้ามาร่วมทีมงานสร้างพระครั้งนี้ด้วย จะทำไง ผมก็บอกไม่ต้องทำไง ให้รีบมาเลย ก็ไม่นึกถึงเลยว่า นี่จะกลายเป็นคำตอบสำหรับปัญหาที่กำลังมาถึงพอดี ไม่เป็นไรรอง เดี๋ยวผมติดต่อคนสายวัดบวรให้นะ สักพักหลังจากกินข้าวไม่ค่อยลง เพราะเริ่มมองเห็นความยุ่งยากรออยู่ตรงหน้า ระหว่างเดินทางกลับจากแสวงบุญบารมีครั้งนี้ คำตอบมาไวเช่นเดียวแบบนางฟ้า รอง พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมง ต้องไปถึงวัดบวรนะ รอท่านฉันเช้าเสร็จแล้วก็เข้าพบเลย รองตกลงไหม ผมจะได้ confirm เขา แม้จะรู้สึกอ่อนล้ากับการเดินทางที่ต่อเนื่องครั้งนี้ ก็บอกว่าทำตามนี้ทำตามนี้เลย ให้รีบเตรียมนำรูปพระที่จะสร้างไปด้วยเพื่อที่จะเล่าให้ท่านฟัง รุ่งขึ้นเช้าก็พบกับอาจารย์สมเด็จที่ช่วยประสานเบิกทางเดินเข้าวัด ครั้งนี้ด้วยความที่เดินงานเร็วแบบไม่ตั้งตัวเช่นนี้ จึงไม่มีใครติดตามไปทันมีแต่ทิดชัยคนเดียวนี่แหละ นั่งรออยู่สักพักก็มีพระอาจารย์แต่ละรูป มารอเข้าคิวพบกัน หวังว่าช่วงเวลานี้ เป็นช่วงสะดวกที่มักจะมารายงานสมเด็จพระวรรณรัตน์กัน อาจารย์สมเด็จและทิดชัยเล่าให้ฟังว่า ปกติท่านเป็นพระที่ค่อนข้างดุ แบบตรงไปตรงมา ใครจะเข้ามาขอสร้างพระทำไม่ดีไม่งาม เป็นโดนดุหลายคนจึงเข็ดและไม่กล้าเข้าถึงท่านนัก ผมฟังก็นึกหวั่นอยู่ในใจและคิดไม่ออกว่า จะไปบอกอะไรกับท่านดีทุกสิ่งมันเร็วไปหมด แทบจะไม่มีเวลาเตรียมสคริปต์ใดๆความรู้สึกในใจจึงตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเหตุเพราะไม่เคยเลย จริงๆที่จะคิดมาเอาดีทางด้านนี้จริงๆนะ เมื่อถึงเวลาได้เข้าไปจริงก็ก้มลงกราบสามครั้งด้วยความตั้งใจ และเคารพสูงสุดแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหน มาด้วยความประสงค์ที่จะสร้างพระพุทธรูป เนื่องจากธนาคาร สร้างอาคารสำนักงานใหญ่แห่งใหม่และเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่พนักงานธกสที่มีภารกิจดูแล ให้ความช่วยเหลือภาคการเกษตรและชนบท โดยกำหนดให้มีพุทธาภิเษกที่วัดพระแก้ว ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ และได้นำภาพโปสเตอร์พระพุทธเกศรักษาที่จัดพิมพ์โดยจ๋าโปรดักชั่น ให้ท่านชมและนั่งจ้องมองตาท่านด้วยความมุ่งหวัง ที่จะรับคำตอบรับ ในวันนั้นเป็นวันที่ผมต้องจดจำไปตลอดในชีวิต ในความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ที่ได้รับทั้งๆที่ไม่ได้เคยกราบนมัสการท่านมาก่อนแต่ประการใด เลยแม้แต่สักครั้งเดียวท่านเรียกพระเลขามาแล้วตอบว่าจะไป แต่พระเลขารายงานว่าท่านเจ้าคุณสมเด็จติดพิธีอุปสมบทในวันเดียวกัน แต่ท่านว่าไม่เป็นไรเราไปเป็นประธานจุดเทียนชัยแป๊บเดียวเอง ก็กลับมาทันพระเลขาแย้งอีกว่า บวชหลายรูปที่วัด ที่พระอุโบสถต้องใช้เวลานาน ท่านนั่งนิ่งเงียบไปชั่วครู่ผมรู้สึกอึดอัดใจ ไม่รู้ท่านจะว่าอย่างไร แต่ก็เริ่มทำใจรับรู้ความจริงสองประการคือ หนึ่ง ท่านยังไม่เคยรับทราบเรื่องธนาคาร ประสงค์จะนิมนต์ท่านมาเป็นประธานในพิธีมาก่อนเลย และสองคือในวันที่ทำพิธีนั้น ท่านไม่ว่างแน่นอนแล้ว เมื่อท่านหันมาสบตาผม แล้วท่านก็ยิ้ม ด้วยความเมตตายิ่งนัก ไม่มีลักษณะตามคำร่ำลือแต่นิดเดียว ท่านว่าลองไปหาท่านเจ้าคุณสมเด็จมหามุนีวงศ์ เจ้าวาดวัดราชบพิตรดูนะ ว่าท่านจะว่างไปให้ได้ไหมนะ ไม่ต้องบอกว่าอาตมาให้มาหานะ และถ้าไม่ได้ยังไงก็ไกลกลับมาหานะ ผมตื้นตันในความเมตตาของท่านไอ้กรุณาเป็นธุระแนะแนวทางออกให้อย่างยิ่ง จึงอ้อนท่านว่าเมื่อท่านเจ้าคุณสมเด็จพูดแบบนี้แล้ว กระผม ไม่ขอไปไหนอีกแล้วได้ไหมขอรับ เพราะที่จะสร้างนี้เป็นความตั้งใจของพนักงานธกส และสมเด็จพระเทพก็ทรงประทานพระนามาภิไธย มาด้วยตั้งใจจะสร้างองค์เก้านิ้วถวายพระองค์ท่าน เนื่องจากพระองค์ ทรงพระราชสมภพในวันเสาร์ อยากให้ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้มาเป็นประธานจริงๆขอรับ ท่านว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าไปวัดราชบพิตรแล้ว ไม่ได้ก็ให้ไปหาท่านเจ้าคุณ ที่วัดเทพศิรินทร์เพราะท่านก็เกิดวันเสาร์เหมือนกัน ไปเถอะยังไงก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จแน่นอน แล้วท่านก็อมยิ้มด้วยความมีเมตตาก่อนจะพูดทิ้งท้ายอีกว่า ถ้ายังไม่ได้จริงๆไว้ค่อยกลับมาหาก็แล้วกันนะ ในส่วนลึกของจิตใจของผมตั้งใจไว้ว่า เมื่อผลเป็นประการใดก็จะกลับมากราบนมัสการท่านอีกครั้ง อย่างแน่นอน ผมสามคนจึงได้กราบลาท่านแล้วรีบไปยังวัดราชบพิตรกันต่อทันที ไปเดินตามหากุฏิท่านเจ้าคุณสมเด็จ โดยไม่รู้ว่าท่านจะอยู่หรือไม่ในใจตั้งจิตอธิษฐาน ให้บารมีทั้งหลายที่มีช่วยให้ได้พบในครั้งนี้ด้วย ปรากฏว่าท่านกำลังฉันเช้าที่กุฏิเพียงองค์เดียว ได้แต่ด้อมด้อมมองมองเข้าไปลูกศิษย์จะดูแลท่านโบกมือห้าม ส่งสัญญาณให้คอยห่างๆไปก่อน แต่เมื่อท่านเจ้าคุณสมเด็จท่านมองเห็นท่านกวักมือเรียก ให้เข้าไปคุยใกล้ๆเลย ได้มีโอกาสกราบแนะนำตัวเป็นใคร มาจากธกส.
และพูดคุยถึงเจตนารมณ์ของการมาครั้งนี้ โดยความตั้งใจที่จะนิมนต์ท่านเป็นประธานในพิธีเพื่อจุดเทียนชัย ท่านเจ้าคุณสมเด็จ ระหว่างฉันท่านก็สอบถามเรื่องราวของธกส ต่างๆโดยเฉพาะประเด็นฮิตคือจำนำข้าว จนกระทั่งท่านฉันใกล้เสร็จ ท่านถามผมว่าเป็นอะไรกับโยมประสิทธิ์กาญจนวัฒน์ ผมกลับเรียนว่าเป็นหลานชาย ท่านพูดถึงคุณลุงผม ท่านชวนคุยหลายเรื่องอย่างเป็นกันเองมาก เหมือนกับว่าผมเป็นลูกศิษย์ที่มาหาท่านบ่อยๆ ประมาณนั้น ทั้งๆที่นี่เป็นเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นเอง ใจนึกสงสัยว่าได้อาศัยบารมีคุณลุงอีกแล้วโดยไม่ตั้งใจ สมัยก่อนผมเถียงกับคุณลุงว่า ไม่ต้องอาศัยบารมีลุง เพราะผมต้องการสร้างด้วยตัวเอง อย่างน้อยแม้นไม่ยิ่งใหญ่เท่าก็จะมีความภูมิใจ จำคำท่านว่าแล้วเองคอยดูนะ ยังไงรังสีบารมีลุงก็แผ่ไปโดนจนได้แหละ ผมต้องยอมรับแล้ว เพราะหลายครั้งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แม้แต่ครั้งนี้ท่านชวนคุยก็ห่วงประเทศชาติ แต่ดูท่าทางท่านจะมีความสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมากเป็นพิเศษ มองว่าเด็กรุ่นหลังๆไม่ค่อยสนใจกันนัก จึงไม่ค่อยรู้เรื่องราวในอดีต และท่านเจ้าคุณสมเด็จก็ให้ลูกศิษย์ไปหยิบบันทึกนัดหมาย มาเปิดดูวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน แล้วท่านว่าตกลงไปได้นะ จะให้ไปทำอะไรบอกมาให้ชัด ในพิธีนิมนต์พระที่ไหนบ้างมาละ พอท่านถามในรายละเอียดเหล่านั้นตอบท่านไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างขณะที่สนทนากับท่านเจ้าคุณก็เป็นศูนย์ไม่มีอะไรเลย นิมนต์ใครบ้างก็ยังไม่ได้ทำ โชคดีที่ท่านได้ความเมตตาสูงนัก หากเป็นใครมาเชิญแล้วดูเจ้าภาพไม่มีความพร้อมอย่างนี้ เป็นใครก็คงไม่ค่อยอยากจะไปเสี่ยงร่วมงานด้วยแน่นอน แต่ท่านว่า โอ้โห นี่เหลือเวลาแค่สิบแปดวันเองนะ ต้องรีบแล้วล่ะ ปกติก็เตรียมล่วงหน้ากันอย่างน้อยสามเดือน และยิ่งช่วงนี้กำลังเป็นช่วงหน้ากฐินด้วย ส่วนใหญ่ย่าน่าจะไม่ค่อยว่างกันแล้ว ท่านแนะนำเพิ่มเติมว่าคงต้องนิมนต์พระใกล้ๆแถวภาคกลางเป็นหลัก เพราะการเดินทางจะสะดวกและมีโอกาสจะมาร่วมพิธีได้ง่ายกว่าไกลๆ ไม่เป็นไร รีบไปดำเนินการเร็วๆ ขอให้สำเร็จนะ จึงได้กราบลาท่านกลับ ระหว่างเดินทางเริ่มใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่ง เพราะยังไงก็ได้มีท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำหน้าที่จุดเทียนชัย เท่ากับว่าวันนี้ได้ฤกษ์ได้ชัย ให้เดินหน้ากันแล้ว นั่งรถ ก็โทรเรียกระดมพลทีมงานหลักที่เรียกว่าคนทำงาน ที่ไม่ใช่แค่มีชื่อในคณะทำงานเท่านั้น มาประชุมด่วนที่ห้องสามหนึ่งสามบ่ายวันนั้น ในใจนั้นคิดว่าการทำงานต่อไปนี้ต้องลดเวลาการพักคอยใดๆอีกต่อไปแล้ว ทุกวินาทีนั้นมีค่ายิ่งที่จะต้องเกิดความชัดเจนว่าเราพร้อมแล้ว สำหรับพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของธกส ทันทีที่ทีมงานมาเหลือคนเพียงแค่ห้าคน ห้าหกคนเท่านั้นในวันนี้ แต่ก็เพียงพอสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ใจนำหน้า ไม่มีทั้งแผนในแผนงาน ไม่มีทั้งในแผนงาน ไม่มีทั้ง เค พี ไอ ใดๆ ในคะแนนความสำเร็จของแต่ละคน คนหนึ่งคือนักกฎหมายที่เชี่ยวชาญด้านพิธีการสร้างพระ รองพงเทพ นรกรองพงบัณฑิต นางฟ้าที่เหาะลงมาสู่ดินทำทุกเรื่อง ทิตชัยที่เสนอตัวมาทันเวลาพอเหมาะพอดี เซียนติ ที่มากด้วยพระเครื่อง เซียนเปียกที่ยุ่งไปหมดทุกงาน เซียนจ๋าที่ไม่เคยเข้าวัดแต่รู้ไปหมดทุกเรื่อง สิ่งที่